สวัสดีครับ วันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเป็นเนื้อหาที่ยังอยู่ในพื้นฐานของการแก้ปัญหาของมนุษย์นะครับ โดยวันนี้ถ้ามองไปที่หน้าปกคลิปของของเราเนี่ยนะหรือ หรือมองมองมองไปที่จอเนี่ยจอที่โค้ชกำลังกำลังกำลังเปิดให้ให้ทุกคนดูอยู่นะครับนะ ก็จะเห็นอยู่คำหนึ่งซึ่งมันจะดูแปลกตาเล็กน้อยนะครับ นั่นคือคำว่า อัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึม อัลกอริทึมเนี่ยมันเป็นอ่าเอาต้องบอกก่อนวันนี้เป็นวิธีวิธีการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหานะครับนะอัลกอริทึมเนี่ยถ้าพูดถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยมันเหมือนมันคือการลำดับขั้นนะครับ ลำดับขั้นตอน ง่ายๆนะแปลง่ายๆสั้นๆนะคือการลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาเช่น บ้าน บ้านไฟไหม้สมมุตินะบ้านไฟไหม้วิธีการแก้ปัญหาหนึ่งหาน้ำมาราดสองโทรแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่าไปนะครับนะ หรือ วิธีแก้ปัญหาเมื่อ น้ำไม่ไหล น้ำที่บ้านไม่ไหลหนึ่งอ้าวโทรแจ้งประปาสองคือตรวจสอบก๊อกบริเวณท่อบริเวณรอบบ้านอ่ะนะครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนถูกไหม นะครับนี่คือการใช้อัลกอริทึมในการอัลกอริทึมในการแก้ปัญหา นะครับภาษาอังกฤษนะอ้าวไปดู นะครับอัลกอริทึมคือการลำดับขั้นตอนนะครับในการทำงานเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อาจมาในรูปแบบของรหัสจำลอง หรือผังงานนะครับว่า เราอาจจะเห็นคำศัพท์มากมายนะเพราะนั้นจดจดคำศัพท์ไปก็ได้นะครับนะเอาโค้ชบอกก่อนว่าเราใช้หนังสือ ไอปปหกเราไม่มีหนังสือ อ่าวิทยาการนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะจดเนี่ยโค้ชพยายามหาที่มันน้อยๆมาให้นะครับนะ จดเฉพาะ คำสำคัญหรือ สรุปเอาก็ได้นะครับนะ อัลกอริทึมเนี่ยคือลำดับขั้นตอนนะครับในการทำงานในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับเวลาเราแก้ปัญหาก็ต้องมีลำดับขั้นตอนในการแก้ถูกไหม นะครับในที่นี้ก็จะมีสองรูปแบบนะครับคือรหัสจำลองหรือผังงานนะ เอาไปกันต่อ รหัสจำลองมันคืออะไรนะครับ รหัสจำลองนะครับมันเป็นการ เขียน แสดงลำดับขั้นนะครับ ด้วยข้อความที่เข้าใจง่ายๆนะครับนะเป็นการแสดงอัลกอริทึมเนี่ยแต่เขียนมาในรูปแบบของตัวอักษรนี่แหละแบบที่เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นข้อความสั้นๆนะครับนะใช้ข้อความสั้นๆหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรนะครับ สองคือใช้ข้อความที่เข้าใจง่ายนะครับนะ สั้นแล้วก็เข้าใจง่ายนะ อ่ะหนึ่งคือสั้นสองเข้าใจง่ายสาม เรียงเขียนลำดับทีละบรรทัดนะครับลักษณะก็จะเป็นอ่ะ อ่าหนึ่งอ่ะทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรต้องเป็นบรรทัดลงมาแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อความชัดเจนในการดูนะครับลำดับขั้นตอนถ้าสมมติเราหนึ่งมาแล้วสองมาเขียนตรงนี้สามมาเขียนตรงนี้สี่อ่ะสองสามมันก็งงถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนลำดับขั้น นะครับลำดับขั้นลักษณะของรหัสจำลองต้องเขียนแบบเป็น เป็นบรรทัดเรียงลงมานะครับนะ มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษามนุษย์นะพูดง่ายๆคือใช้ภาษามนุษย์นั่นแหละนะครับนะ มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ เป็นภาษาเขียนหรือภาษาพูดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาษาของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ภาษาที่เราเข้าใจกันนะครับนะภาษาภาษาของคอมพิวเตอร์เป็นภาษาที่เราใช้ในการ เขียนโปรแกรมนะเป็นภาษาที่เราป้อนเข้าไปเพื่อให้คอมพิวเตอร์รับรู้แต่ถ้าเป็นรหัสจำรหัสลำลองรหัสลำลองเราจะใช้ภาษามนุษย์นะครับภาษาพูดหรือภาษาเขียนของเรานี่แหละนะ ไม่ขึ้นกับภาษาคอมพิวเตอร์หรือภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับนะ อ้าวทีนี้ไปกันต่อ นะ เอามีตัวอย่างให้ดูนะครับนะเขียนรหัสลำลองในที่นี้เขาพูดถึงการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ หนึ่งเห็นไหมเขาจะมีการเริ่มต้นแล้วก็มีจุดจบนะครับอันนี้ขาดไม่ได้นะ เริ่มต้นแล้วก็จบแล้วก็มีการพูดถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโดยที่เรียงลงมาเรียงลงมาเป็นบรรทัดแนวแนวลงแบบนี้นะครับนะ มีหัวข้อมีเริ่มต้นแล้วก็ลำดับขั้นตอนนะครับแล้วก็มีจุดจบนะเอาต้มน้ำใส่หมูใส่ลูกชิ้นใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ชิมปิดไฟและรับประทานอันนี้ก็อะไรการเดินทางโรงเรียนตื่นนอนแปรงฟันอาบน้ำทานข้าวทานอาหารเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนจบนะครับอย่าลืมนะต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดจบนะครับ เอาทีนี้ไปดูแบบที่สองเขาเรียกว่าผังงานนะครับ flow chart นะครับนะบางทีก็เรียก flow chart flow chart ได้เหมือนกันนะครับนะ เจ้า flow เจ้า flow chart เนี่ยมันทำหน้าที่ในการ เขียนผังเขียนไอ้เจ้ารหัสลำลองเมื่อสักครู่นี้นะครับออกมาเป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์ เพื่อให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะเพื่อลำดับขั้นตอนออกมานะครับนะแต่ใช้สัญลักษณ์นะใช้สัญลักษณ์ในการช่วยนะสัญลักษณ์ก็จะตามนี้เลยนะครับนะจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุดจะใช้วงรีนะครับวงรี วงรีสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยนะแล้วก็มีลูกศรแสดงทิศทางนะครับไปเราแสดงทิศทางถ้าปกติเราจะแสดงชี้ลงมาแบบนี้นะครับนะ การปฏิบัติงานทั่วไปก็จะใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เอ้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับสีเขียวๆเนี่ยนะ อะไรที่เป็นการรับข้อมูลนะครับหรือเป็นการเรียนรู้ใช้สี่เหลี่ยมอ่าไอตัวสี่เหลี่ยมเอียงๆเนี่ยนะเอาแล้ว แล้วก็ ถ้าเป็นรูปลักษณะของคล้ายๆกับดินสอเนี่ยนะครับเป็นการแสดงผลทางจอภาพนะ ถ้าสมมุติเราไปเราในในในการในการเขียน flowchart หรือลำดับขั้นตอนของเรามีขั้นตอนหนึ่งที่ให้เราไป ฉาย หนังหรือฉาย หรือถ่ายทอดสิ่งที่เรากำลังทำในรูปแบบของจอภาพก็จะมีการ ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับนะอันนี้เป็นการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวโค้ชจะมีตัวอย่างให้ดูนะ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นต้องมีการตัดสินใจทันทีในในผังงาน แยกว่าใช่ไม่ใช่ถูกหรือผิด นะครับใช่หรือไม่ใช่ต้องมีการแยกออกจากกันนะ อันนี้ถ้าพอแยกปุ๊บก็จะมีการรวมมาที่ตัวนี้ นะถ้ามีการถ้ามีตัวนี้เกิดขึ้นก็ต้องมีตัวนี้ตามมา พอมีแยกก็ต้องมีรวมนะครับ อ่ะ ไปกันต่อดูตัวอย่างนะ นะครับวันนี้ดูดีๆนะตรงสัญลักษณ์นี้วันนี้เป็นการบ้านนะครับนะอันนี้เป็นการเขียนแผนงานอันนี้มันดูไม่ชัดนิดนึงนะเห็นไหมไอจุดไอ ไอเจ้าวงวงรีวงรีแนวยาวเนี่ยนะครับนะเป็นทำหน้าที่ในการจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดด้วยกันนะครับนะ อ่ะก็จะมีเริ่มต้นสิ้นสุดนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนด้วยการปฏิบัติงานปฏิบัติกี่ขั้นตอนก็เขียนมาตามนั้นนะครับเช่นถ้าเช่นเมื่อถ้าเมื่อสักครู่นี้เป็นการต้มมาม่าใช่ไหม ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ครัวก็จะเริ่มด้วยการอะ อะไรอ่ะอ่ะเริ่มต้นก่อนเขียนเริ่มต้น เริ่มต้น พอลงมาอย่างนี้ด้วยลูกศรนะครับแล้วก็จะมีการสร้างสี่เหลี่ยมอะไรอ่ะ ต้มน้ำเริ่มด้วยการต้มน้ำ อ่าอาจจะเป็น ถ้าแปลงจากแปลงจากรหัสลำลองเมื่อสักครู่นี้มาเป็น flowchart นะครับก็จะกลายได้ก็จะได้ประมาณนี้นะ อ่าใส่ ใส่หมู อ่าใส่ปูครัวเอาแค่นี้พอละ เริ่มแล้วก็เป็นจุดจบอ่ะจุดจบนะครับ เป็นจบไปนะครับ ประมาณนี้นะถ้าถ้าเราใช้ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้รหัสลำลองเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ถ้าเรามีจุดที่แบบมีทางเลือกนะครับนะ แบบมีทางเลือก ก็จะมีลักษณะของเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับนะเป็นการตัดสินใจถ้ามาถึงจุดหนึ่งเราต้องตัดสินใจเช่น อ่ะ อ่าโค้ชยกตัวอย่างเป็นการปฏิบัติงานในที่นี้โค้ชยกตัวอย่างเป็นอ่า จะทำการบ้านอ่าจะทำการบ้านตัดสินใจคือ อ่าจะทำจะทำการบ้านแต่ แต่ไม่ไม่มีดินสออ่าไม่มีดินสอ การตัดสินใจคือทำ หรือ ไม่ทำประมาณนี้นะครับถ้าถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ทำจะจะทำยังไงล่ะจะแก้ปัญหาอย่างไรให้เราให้เรามีการบ้านส่งล่ะอ่ะไม่ทำอาจจะไปยืมคนอื่นมาก่อนนะถ้าทำอาจจะใช้ปากกาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมีวิธีการตัดสินใจให้เรานะครับพอแยกออกมาเป็นสองข้างก็ต้องมีจุดรวมกันให้มันนะครับเพื่อจะมาสู่จุดสิ้นสุดของเรานะ ต่อไปอันนี้คือการทำแบบวนซ้ำนะครับเห็นไหมพอมีถ้ามีจุดนี้ขึ้นมาจะต้องมีจุดนี้ตามมานะครับมีการตัดสินใจต้องมีจุดเชื่อมต่อหรือเจ้าจุดแดงเนี่ยตามขึ้นมานะครับ คืออันนี้จะเป็นรูปแบบของวนซ้ำอ่าให้นึกถึง อ่าประมาณเป็นเป็นการอ่าฝึกและการฝึกอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น อ่าเป็น ฝึกบวกเลข หัวข้อเป็นเรียนคณิตศาสตร์นะครับเป็นการเรียนคณิตศาสตร์ฝึกบวกเลขโค้ชก็มาถึงตรงนี้เป็น ฝึก ลบเลขเรียนเรื่องบวกลบนะสมมติเรียนเรื่องบวกลบนะฝึกบวกเลขฝึกลบเลข ในที่นี้มันยากถูกไหมก็จะมีการตัดสินใจถ้าสมมุติเราทำได้ก็ไปต่อถ้าทำไม่ได้นะครับกลับไปฝึกใหม่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นรูปแบบของทำซ้ำก็จะมีการชี้ขึ้นไปนะครับนะมีการชี้ขึ้นไป นะครับเพื่อให้ทำซ้ำนะหรือเอาทำทำข้อสอบ นะ อ่าอ่านอ่านหนังสือทำข้อสอบ ทำข้อสอบผิดหรือไม่ผ่านการทดสอบก็กลับมาทดสอบใหม่นะครับประมาณนี้แต่ถ้าผ่านก็ไปจุดสิ้นสุดได้นะประมาณนี้ถ้าเป็นการแบบวนซ้ำจะใช้ในรูปแบบประมาณนี้นะครับ อ้าวนี่คือการบ้านของเรานะครับ ให้เลือกการเขียนผังงานในรูปแบบเมื่อสักครู่นี้ โดยครูโอ๊ตมีรหัสลำลองให้คือ หนึ่ง วอร์มร่างกายก่อนสิบนาทีก่อนออกกำลังกายสิบนาทีวิ่งรอบสนามนะครับ วิ่งครบสามรอบใช่หรือไม่อ่ะใช่หรือไม่นะมีคำว่าใช่หรือไม่นะ มีคำว่าใช่หรือไม่นะเอาใบ้นิดนึงนะครับ ก็ต้องพอมีสัญลักษณ์นี้ก็ต้องมีอะไรต่อ จุดเชื่อมต่อนะครับนะแยกใช่แยกไม่นะครับลองไปทำกันดู ถ้าใช่ก็ทำข้อสี่ต่อนะครับนะถ้าใช่ก็ต้องวนลงมาถ้าไม่ใช่กลับไปทำข้อสองก็ชี้ขึ้นไปถูกไหมแต่ต้องชี้ขึ้นไปที่ตัวแดงก่อนนะแล้วค่อยลงส่งส่งกลับส่งกลับมาให้ข้อสอง นะนึกออกไหม นะทุกครั้งที่ทำการชี้ออกมาต้องชี้กลับไปที่ตัวแดงเท่านั้น นะเอาย้อนกลับมาดูนี้เห็นไหมทุกครั้งที่ชี้กลับทุกครั้งทุกครั้งที่ชี้กลับไปหรือส่งออกมาอะไรก็แล้วแต่จากตัวนี้นะครับต้องไปชี้ ต้องชี้ อะไรเอาพูดง่ายๆคือถ้าเข้าไปที่เส้นหลักอะนะต้องเข้าไปที่จุดแดงก่อนคือหรือจุดเชื่อมต่อก่อนนะครับ อ้าว ประมาณนี้นะครับการบ้านของเรานะ ลองดูนะอย่าลืมนะต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มที่จุดเริ่มต้น อ่าแล้วก็มีจุดสิ้นสุด เนี่ยเอาใบให้เอาจุดเริ่มต้นแล้วไงต่อก็ ไปดูกันเอานะครับเอาปึ๊บ อ่าแล้วก็ ลูกศรอะไรต่างๆนานาระบายสีตกแต่งนะครับตาม ตามตามสีที่เขาให้มาหรือถ้าใครกลัวเขียนแล้วอ่านไม่ออกเอาเอามาแต่รูปร่างก็ได้นะครับนะ อย่าลืมนะมีทางแยกด้วยนะใช่หรือไม่ใช่นะครับสำหรับในการเขียนผัง flowchart ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามโค้ชในไลน์กลุ่มหรือในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับใครเข้าใจแล้วก็ลองทำงานดูแล้วถ่ายมาส่งด้วยเขียนชื่อด้วยนะเขียนชื่อท้ายงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ